Come on, seize it.
สวัสดีครับ
You're almost there.
ผมนายเดมอน รอบนี้จะมารีวิวเกมมือถือใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อแปด
Almost there. Almost.
กันยาที่ผ่านมา ชื่อว่า
We
Cloud Song
did it. Feel the terror of nightmare.
เข้า เนื้อหากันเลยครับ เกม Cloud Song นะครับ เป็นเกมแนว MMORPG ทั่วไป โดยตัวเกมมี ห้า อาชีพให้เลือกได้แก่
Sacred Beast Fantasy has been corrupted by the Abyss.
โจรนักธนูนักดาบนักเวท และก็ Oracle
We must find a way to calm him.
ซึ่งตัวเกมเนี่ยดีตรงที่ไม่ล็อกเพศตัวละคร โดยเฉพาะนักดาบหญิงเนี่ยหน้าตา มันจะคล้ายๆ
If he can lead us to the six relics,
กับตัวละครจากซีรีส์หนึ่ง มาก
then the holy ring on you should be able to restore him.
หลังเลือกตัว ละครแล้วครับ เกมก็จะพาเข้าสู่เนื้อเรื่องพร้อมสอนพื้นฐานของเกม โดยเกมนี้ level up เราจะไม่ได้ค่าสถานะ แต่จะเป็นการอัพ skill ให้เท่านั้น ซึ่งการได้สถานะเข้ามาได้มี สาม ทางก็คือ หนึ่ง มาจากการของสวมใส่ ได้จากการลง dungeon ประจำวัน มีหลายเกรด หากเป็นสีส้มที่ไม่ใช่ของตัวเอง เราสามารถนำไปขายในตลาดได้ สอง ผลไม้ status นะครับ ได้จากการทำ quest ผู้กล้าที่เป็นดาบสีม่วงในแผนที่ แต่ไม่ใช่ทุก quest นะครับที่จะได้เพิ่มสถานะ สาม สัตว์ภูต นี่ก็คือจุดขายของเกมนี้ครับ เป็นระบบกาชา กับได้มาจาก dungeon ภูตนะครับ โดยพวกสัตว์ภูตสี่ดาวเนี่ยจะได้จาก dungeon อย่างละตัว ที่เหลือต้องไปเปิดกาชาเอง โดยสัตว์ภูตจะมีผลกับตัวละครเมื่อเลเวล สี่สิบ ตอนเปิดช่องเสริมแล้วครับ เกมนี้ก็เหมือนเกมเก็บเลเวลทั่วไปนะครับ แต่ว่าเกมนี้จะมีเรื่องของเลเวลโลกเข้ามา ก็คือหากเลเวลผู้เล่นยิ่งใกล้เลเวลโลกเท่าไหร่ ค่าประสบการณ์ที่รับก็น้อยลง ซึ่งวันแรกเนี่ยเลเวลโลกอยู่ที่ สามสิบแปด ผมก็เล่นจนถึง สามสิบแปด ได้ไม่ยากนะครับ การเก็บเลเวลง่ายๆก็แค่ลงอีเวนต์ทำกิจกรรมประจำวันแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วครับ ต่อมาก็มาเรื่องของกาชากันบ้าง จากเล่นเกมมานะครับ เกมนี้ค่อนข้างเป็นมิตรกับสายฟรี หรือว่าคนที่เติมน้อย แต่ถ้าเติมเยอะไปก็ได้ไปไกลกว่าครับ แต่ถ้าไม่เติมก็ไม่ขี้เหร่ คือเกมนี้การันตีให้เลยว่า สิบ ครั้งแรกยังไงก็ได้สัตว์ภูตห้าดาว แต่ได้อะไรนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อหยอดครบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็การันตีอีกเหมือนกัน ฟังดูเหมือนว่าจะต้องหยอดเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยผมเพิ่งเล่นวันที่สอง ผมก็ได้เกือบ ห้าสิบ ครั้งแล้ว เพราะว่าของหยอดเนี่ยซื้อในเกมก็ได้ แล้วก็มีแจกค่อนข้างเยอะ ยังไม่รวมกับอีเวนต์อีก ทำให้เรื่องการหยอดกาชาไม่ใช่เรื่องยากครับ ต่อมาครับ เกมนี้รองรับภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าคุณจะลองเสพเนื้อเรื่องของเกมนี้ บอกตรงๆเลยว่าแปลแย่มาก แต่ถ้าเล่นเฉยๆ ด้าน interface ไม่มีปัญหาครับ เข้าใจได้อยู่ แล้วก็เรื่องการเลือก ไอ ดี นะครับสำหรับตอนเล่นเกมผมแนะนำว่า อย่าพยายาม reroll เลยครับ ใช้ ไอ ดี จริงไปเลย เพราะว่าผมเล่นด้วย Guest ไอ ดี จนป่านนี้ผมก็ยังหาทางผูก ไอ ดี กับพวก Google หรือ Facebook ไม่ได้เลย ตัวเกมเนี่ยมี ไอ ดี Guest สำหรับให้สร้างแทนครับ ซึ่งก็คือ มันผูกกับตัวเกมไปเลยใช้ระบบอีเมลแทน แต่มันก็มองมันก็มองว่าเป็น ไอ ดี Guest อยู่ดีนะครับ ต่อให้เราสร้าง ไอ ดี อีเมลไปแล้ว เพราะงั้นถ้านานไปผมเองก็คิดว่าตัวเองอาจจะลืมได้เหมือน กันเพราะงั้น
Who can truly uncover the truth of
ใครที่เล่นใหม่ ใช้ไอ ดี ที่ใช้ประจำไปเลยนะครับ สุดท้ายนี้หากชอบรีวิวนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณ ครับ
Once I finish my work here, I'll go help out at the mill.